เย้ ก็เลยอยากจะถามเจนนิสนิดสักหน่อยว่าเออที่ไปถ่ายมามีซีนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยสดพร้อมซิ่ง
ว่าแน่นอนว่าต้องเป็นซีนที่ซิ่งออกมาจากตู้เย็นค่ะใครยังไม่ดูต้องไปดูแล้วนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะฉาบเลยไหนทำสิ
ฉันจะชาวแก
ก็วันนี้เราก็เลยจะมาทำสปาเกตตี้ไส้กรอกเบคอนเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าพร้อมไหมจ๊ะ
เบคอน แค่แบบนี้เลยนะ แค่นั้น
เปียว
I love bacon
I love
โอ้ เย้
แรงมาก
อย่าลืมนะคะ Grabmart สดพร้อมซิ่งช็อปของสดลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแน่อยากรู้แล้วสิพี่น้ำหนึ่งพี่เนยเขามาทำรายการถ้าอยากรู้นะครับก็ไปดู Grabmart สดพร้อมซิ่งใน YouTube Grab ที เอช Channel ได้เลยครับ
เตรียมตัวรับความหวานกันต่อได้เลยจ้า
ของพี่น้ำหนึ่งพี่เนย